สูบขึ้นซอยซอยขึ้นถนนถนนก็ทะลักลงมาซอยหรือไปซอยเพื่อนบ้านเราที่เขาไม่มีปั๊ม แล้วจากนั้นถนนจึงเข้าไปคลองแสนแสบคลองแสนแสบทะลักถนนเข้าซอย วันนี้กรุงเทพ มันเป็นแอ่งคอนกรีตกระทะ คอนกรีตสมบูรณ์แบบไปแล้ว
ครับ
น้ำไปไหนไม่ได้นะครับ แล้วแอ่งตรงนี้ ต่ำกว่า ระดับแม่น้ำเจ้าพระยาต่ำกว่าคลองแสนแสบนะครับต่ำกว่าถนนและเท่านั้นไม่พอแอ่งตรงนี้ในหลายพื้นที่นะครับต่ำกว่าระดับน้ำทะเลไปแล้วอีก10 ปีนักวิจัยพูดตรงกันครับพื้นที่ส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครจะต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนี่เฉพาะน้ำฝนนะครับถ้าเกิดมีน้ำเหนือมาอีกมันก็มาเติมในแอ่งนี้อีกถ้าเกิดมีน้ำทะเลหนุนมาอีกกรุงเทพเนี่ยเจอสามน้ำเนี่ยยังไงก็ไม่รอดพฤติกรรมของน้ำก็คือต้องพยายามวิ่งเข้าสู่ที่ที่ต่ำกว่าก็คือออกทะเล
ครับ
มันก็ต้องมาทางนี้แหละครับจะไปทางไหนต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าเราลงทุนเรื่องของการระบายน้ำกรุงเทพเนี่ยปีหนึ่ง รวมๆกันแล้วไม่ต่ำกว่า 20,000 ถึง 30,000 ล้านนะครับ
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาก็ 300,000 ล้านคำถามคือเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับปัจจุบันเนี่ยเป็นกะละมังจะเอาน้ำออกจากกะละมังก็ต้องวิทน้ำออกก็คือใช้เครื่องสูบน้ำ
ครับอา
มันต่ำมันก็ต้องปั๊มออกปั๊มออกปั๊มออกเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้ไม่ทิ้งขยะพูดตรงๆแม้แต่ชิ้นเดียวมันก็ไม่รอดขยะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง กรุงเทพเป็นเมืองปั๊ม ไม่มีปั๊มกรุงเทพ ตาย เพราะงั้นจุดอ่อนของกรุงเทพก็คือ หนึ่งก็คือการใช้ปั๊มดีเซล เป็นหลักแต่ในต่างประเทศครับเขาใช้ปั๊มไฟฟ้าหมดแล้วครับปั๊มไฟฟ้าต่อให้เจ้าหน้าที่กทมซึ่งทำงานหนักนะครับ
ครับ
ตอนกลางคืนเวลาน้ำท่วมมามันก็มีเครื่องตรวจสอบพอน้ำถึงปุ๊บมันก็ชึ่งเลย ติดเครื่องทันที
อา
ในต่างประเทศ โตเกียวสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซียเจอการพัฒนาเหมือนกรุงเทพครับไม่มีพื้นที่เขาก็เลย ไปทำบ่อพักน้ำรอระบายไว้ใต้ดินครับจะให้เห็นภาพก็คือเวลาฝนตกมา น้ำก็มากองอยู่ในกะละมังหรือกระทะคอนกรีตจะปั๊มวันนี้ก็ปั๊มไม่ทัน
อา ครับ
เพราะระบบปั๊มก็ยังไม่ได้ทันสมัย ถึงแม้จะมีปั๊มไฟฟ้ามันก็ไม่ทันกับฝนที่ตกมาอยู่ดีมันก็ช่วยได้ในระยะสั้น แต่การแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จก็คือเวลาฝนตกหนักๆเอาน้ำเนี่ยแทนที่จะต้องสู้ หนีธรรมชาติ จากล่างขึ้นบนให้น้ำเนี่ยลงตามธรรมชาติเลยจากบนลงล่างเข้ามาเก็บไว้ใต้ดินก่อนและเวลาฝนหยุดตกก็ค่อยๆสูบน้ำออกมาช้าๆช้าๆไม่มีใครเดือดร้อนกรุงเทพทุกพื้นที่ก็จะแห้งสนิทแล้วถ้าเกิดถามใหม่ว่ากรุงเทพจะทำที่ไหน
อืม
ต้องทำพื้นที่ที่มีความทุกข์อย่างแสนสาหัสมากที่สุดก็คือในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพ เช่นพื้นที่สุขุมวิท อโศกมาจนถึงราชประสงค์พระรามสี่พื้นที่มีครับไม่ต้องไปเวรคืนแต่มีพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้เลยก็พื้นที่ ใต้บึงโรงงานยาสูบใต้สวนเบญจกิติครับก็เป็น
อ่า
100,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยทำให้สุขุมวิทอโศกนะครับจนถึงนานาพระรามสี่ ถึงราชประสงค์นี่แห้งสนิทเลยครับพี่เสถียร ใช้งานคนละอย่างอุโมงค์ที่พระรามเก้าถือเป็นอุโมงค์ยักษ์อุโมงค์แรกของกรุงเทพมหานครที่อยู่ที่บึงพระรามเก้าจุดเชื่อมระหว่างคลองลาดพร้าวกับคลองแสนแสบเขาต้องการเพิ่มพื้นที่ส่งน้ำไปขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะคลองแสนแสบปัจจุบันเนี่ย มันแคบลงแคบลงปั๊มน้ำจากซอยขึ้นถนนจากถนนขึ้นคลองแสนแสบคลองแสนแสบอยู่สูงกว่าถนนนะครับพอปั๊มขึ้นไป คลองแสนแสบทะลักครับก็เลยเพิ่มคลองแสนแสบใต้ดินเป็นอุโมงค์ปัญหาคือน้ำไม่มาถึงอุโมงค์ไม่ถึงปล่องมันระบบเครื่องสูบน้ำมันไม่มีประสิทธิภาพมันไม่มีน้ำอ่ะไปถึงพระโขนงมันก็แห้งอ่ะเครื่องสูบน้ำพระโขนงโอ้โหตัวละหลายล้านมากนะครับ51ตัว
อืม
ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยดูดลมมาเครื่องพังครับ
อ๋อ โอ
แต่มันไม่มีน้ำไม่ดูดเพราะน้ำมันไม่ถึงมันอยู่ที่บ้านเราไงครับแต่ว่า
้
แก้มลิงใต้ดินที่ผมเสนอเนี่ยไม่ต้องใช้ระบบสูบ
ครับ
เพราะมันอยู่ใต้ดินน้ำมันจะลงพลุดเลย มันก็มีปล่องอยู่ที่แถวอโศกมีปล่องอยู่ที่พระรามสี่มีปล่องอยู่ที่นานามีปล่องอยู่ที่ซอยโรงพยาบาล นะครับบำรุงราษฎร์ที่มันน้ำท่วมตลอดเลย
ครับ
พอฝนตกมาปั๊บก็วุบลงมาเลยแล้วมาเก็บอยู่ที่แก้มลิงใต้ดินที่ใต้สวนเบญจกิติไว้ก่อนได้ 100,000 ลูกบาศก์เมตรพอฝนหยุดตกก็ค่อยสูบขึ้นมาต้อง
โอ้
พักน้ำรอระบายไว้ก่อนแทนที่จะมารอระบายในซอยเราที่บ้านเราไปรอระบายใต้ดินสิครับบ้านเราก็แห้ง